อยากจะหน่อย
ตรงนั้นน่าจะเป็นเอ่อร้านอาหารนะครับ ฝั่งตรงข้ามอะครับ
แล้วทำไมหนูเด็กไปเยอะจังอ่ะ
ครับเขาตกแต่งด้วยไฟครับ
แม่ทำไมแต่งเป็นสีชมพูอ่ะ
สวยไหมคะ
สวย
สวยเปล่า
แม่อยู่เด่นใบสีส้มด้วยอ่ะ
อ๋อใช่ค่ะใช่
แม่
ครับ
แม่ทำไม
ปล่อยอัน
ที่จะเจ๊บอยใส่มอนอ่ะแล้วจะสวยไหมอ่ะ
ไม่ใช่สเก็ตบอร์ดค่ะ เป็นเจ็ตสกีค่ะลูก
แม่
ครับ
แล้วจะจีเจ๊จะจี ไก่เยิ่มเยิ่มจะจะตดใจใจไหม
ไม่ตกครับ เราต้องฝึกหัดขับก่อนค่ะ
แม่อยู่แม่ว่า แม่อยู่ว่าน้ำดีแม่ว่าน้ำเป็นไหม
อืม เป็นครับ
แล้วแม่ แม่ดูหน่ะตัดน้ำจันไก่ไหม
ครับ
แม่
ครับ
ขนาดพี่ย่าว่าน้ำอ่ะพี่ย่าไอ้จุ่ม ปีนไปแล้วน้ำเป็นดูอือว่าพี่ย่า จุ่มหน้าไปจากนั้นย่าจะกินน้ำ หนูว่าหนูพี่ย่าจะกินชน
กินน้ำสิครับ ถ้าหน้าจุ่มลงไปในน้ำก็กินน้ำได้ครับ
แล้วไม่ถึงว่าน้ำเนี้ย
อ๋อ ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ
ครับลูก อะไรนะ
แม่
เราต้องไปลง
ครับ
ทางนู้นข้างบน
ครับอะไรนะครับลูก
แล้วจะตั้งจุดไปตรงนี้จังไงอ่ะ
ถ้าหล่นเหรอครับ ถ้าหล่นลงไปก็ตกน้ำไปเลยสิครับ แล้วแม่จะช่วยทันไหมครับ
เอาแล้วจะจุดตรงนี้
อ๋อมาอีกแล้วค่ะ พี่เขาขี่เจ็ตสกีไปแล้
แม่ดูนี่
ว
ตัวนู้นด้วยนะ
อ๋อ ต้องคาดเข็มขัดด้วยเหรอครับ ขี่เจ็ตสกีอะครับ
ดูตอนที่ แม่
ครับ
หนูนะหนูว่านะบอบัดอยู่ได้ดีว่ะ
อ๋อ อยากให้พ่อขี่ใช่ไหมครับ
แม่
ครับ
ช่วยอันนั่งจริง
นั่งเลย เด็กๆระวังตกลงไปนะคะ
หนูจะปล่อยจะอยากไปจนนู้นเด็ก
ไม่ได้หรอกครับ ไม่ได้ขยะเราต้องไปทิ้งที่บ้านเรานะครับ
แม่
ครับ
มันเป็นตายะ
อ๋อ ขยะลอยมาใช่ไหมครับ
มันอยู่ในน้ำแล้วใครจะไปเก็บ เอา
ก็
ทำไมไม่ทำไมไม่ว่ายน้ำไปเก็บอ่ะ
อืมไม่
ถ้าจะว่ายน้ำเป็นนะจะยุยะไม่ว่ายน้ำไปได้ไงอ่ะปลามันอยู่ในน้ำกินตัวปลากินเหรอ
เด็กๆกำลังคุยกันนะคะ
เอา
เด็กๆทะเลาะกันอีกแล้วนะคะ
ทำไมไม่จับปลายิ่งไปหมดอ่ะเอ้า จับทันเหรอมันมีหลายตัว อืม แม่
ครับ
มาเด่นยันใจใจ
เห็นอะไรนะครับ นั่งลง เห็นอะไรนะครับ
แม่
ครับ
บ่อยอะไร
ครับ
แม่จะตอบนะ
ครับ
อะไรใจใจ
อะไรไกลๆใช่ไหมครับ เรือหรือเปล่าครับ
เนี่ย
ใช่ไหมครับ
นุ่มมันหมวดเจ๊บอดเจสกี
อ๋อ พี่เขาขี่เจ็ตสกีครับ
แม่
ครับ
แม่จัดยอดีมันไหม
อ๋อให้แม่ลองขี่เหรอครับ
วน วัดอะไรนะครับ วัดทองวน
วัดอะไรนะ
วัดทองวน
วัดนี้ชื่อว่าวัดญวนครับ อยู่ใกล้ๆบ้านเราเอง
ทำไมหนูหวานเยอะจังเลย
ถามปลาสิคะลูก อิ่มหรือเปล่า
ไม่ถ้าเอ็มเยอะซื้อมาอีกแปดสิบถุงเลย
โอ้โห แปดสิบถุงเลยเหรอคะ ว้าว
เยอะหมดเยอะมาก หนูยังไม่หมดเลย
ครับครับออก้ายังไม่หมดใช่ไหมครับ
ถ้าเรามันตกหลุมนะ
ไหนหลุมหลุมหลุมฮะหลุมหลุมอยู่ไหน
เนี่ยเมื่อกี้หนูเดินตกเนี่ย
โอ้ระวังนะครับเด็กๆ อ๋อ พี่ Layla น่ารักมาก เตือนน้องระวังตกหลุม น้ำกระเด็นใส่นิดหน่อยไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราก็กลับไปอาบน้ำนี่เป็นบรรยากาศนะคะ
เราไปจาก
อยู่ในวัดนะคะ จะมีสระน้ำอยู่ในวัดนะคะ แล้วก็มีปลาเป็นปลาดุกนะ ก็จะมีคนมาให้อาหารปลาเป็นประจำค่ะ สังเกตได้จากปลาตัวใหญ่มาก นี่คือปลาดุกนะคะ
แม่หนูเหลืออันเดียว
ไหนคะ เหลืออันสุดท้ายแล้วใช่ไหมลูก
เบี้ยเบี้ยว่าป้อนหมดเลยแม่
ครับ
ทำไมหนูปะเจจังเลยอ่ะ
อะไรเยอะนะครับ
ทำไมหนูปะเจจัง
ครับ นกเยอะใช่ไหมครับ อะโยนเลยครับ อันสุดท้ายแล้ว แล้วก็เราก็จะกลับบ้านกันแล้ว
แม่หนูโยนขนมปังไปให้นกฆ่าก่อนแล้วอ่ะ
โอเค นกอิ่มแล้ว แต่ปลาน่าจะยังไม่อิ่มนะคะ
เพราะว่ามีเยอะ
ใช่ เพราะปลามันมีเยอะมาก
ตัวใหญ่โอ้
ตัวใหญ่มากเลยครับ อืม
ย่าพี่อย่างนั้นตัวใหญ่
มีแต่ปลาดุกนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ
ได้ทำอะไรหนูก็ไม่รู้ละ ต้องฉีกให้มันทีละก้อน เอาแล้วมันมีเยอะจ้ะมีเยอะตรงไหนล่ะเอาแค่รีบโยนรีบโยนเดี๋ยวมันก็จะรีบหมด
เด็กๆกำลังทะเลาะกันอยู่นะคะ
ย่าพี่ย่าโยนใจใจนะ
ตอนนี้เด็กๆก็ให้อาหารปลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินเล่นบริเวณรอบๆวัดนะคะ ถึงเวลากลับบ้านกันแล้วนะคะ
แม่หนูเนี่ยหมู
เด็กๆคะสวัสดีค่ะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่บ๊ายบาย